สวัสดีค่ะ รสรินนะคะ เค้กฟูเงินล้าน สำหรับวันนี้เราจะมารีวิวเตาอบ MEX BS817 กันนะคะ จะรีวิวละเอียดเกี่ยวกับเตารุ่นนี้เลยนะคะว่าในชุดเตาให้อะไรมาบ้าง เผาเตาอย่างไร โปรแกรมการใช้งานฟังก์ชันการทำงานและการถอดกระจกเตารุ่นนี้นะคะ เรามาดูกันชัดๆเลยนะคะว่าเตา1ตัวให้อะไรมาบ้างค่ะ MEX BS817X นะคะ เตา1ตัวซื้อเตาใหม่มาให้อุปกรณ์อะไรมาบ้างคะ ถาดดำสำหรับอบ1อันนะคะ ตะแกรง1อัน อันนี้เรียกว่าตะแกรงย่าง1อัน ส่วนตะแกรง2อันนี้เรียกว่าตะแกรงอบ เวลาเราใช้โปรแกรม Convection 3 ชั้นหรือว่าพัดลมร้อน เราจะวางแบบนี้เลยค่ะวางช่อง 1 3 5 เว้นระยะให้พัดลมกระจายตัวหรือทำงานได้เต็มที่ โปรแกรมของแห้งคุกกี้ พาย ทาร์ต มาการอง งานแห้งงานกรอบไม่ต้องสลับถาด ใช้โปรแกรมพัดลมร้อน 3 ชั้นวางในเตาได้แบบนี้เลยนะคะ สำหรับการเผาเตา เราจะใช้โปรแกรมไฟบนไฟล่างพัดลม คือใช้ทุกโปรแกรมที่มากับเตาเลย เพื่อให้ได้ใช้ทุกสัดส่วนของเตา ใช้ไฟอุณหภูมิสูงสุดเลย เพื่อให้กระตุ้นการทำงานเต็มที่ของเตา ปลุกการทำงานสูงสุด ให้เตาได้รับความร้อนสูงสุด เท่าที่ฟังก์ชันเตาให้มาได้นะคะ ใช้ไฟบนไฟล่างพัดลม 30 นาทีสูงสุด ถาดดำตะแกรงที่มากับเตาเอาเข้าเผาให้หมดเลยนะคะ ไล่สารเคมี สารเคลือบกันสนิมที่มากับเตา เตา1ตัวกว่าจะมาถึงมือลูกค้า เขาต้องเคลือบสารกันสนิมไว้ภายในเตาในตะแกรงในถาดนู่นนี่นั่น ใช้งานครั้งแรกเราต้องเผาเอากลิ่นสารเคมีพวกนี้ออกก่อน คือครั้งแรกจะดูมีควันมีกลิ่นเหม็นไหม้เป็นเรื่องปกตินะคะของการเผาเตา รอพักให้เตาเย็น เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดทำความสะอาดได้ มาดูการเปิดฟังก์ชันเตาโปรแกรมการทำงาน แนะนำให้ติดตั้งเบรกเกอร์นะคะ เบรกเกอร์ 16 แอมป์นะคะ ไฟบ้านธรรมดาแต่ติดตั้งเบรกเกอร์ต่อสาย จ้ำตรงเข้ากับเตาเข้ากับเบรกเกอร์นะคะ เมื่อเราเอาเบรกเกอร์ขึ้นหน้าจอจะเป็นแบบนี้ ให้เรากด 2 ปุ่มแรกนี้เพื่อตั้งนาฬิกาปัจจุบัน กดครั้งแรกมันจะขึ้นที่ 12 นาฬิกา ยกตัวอย่างเราจะตั้ง 13 นาฬิกานะคะ กด 2 ตัวแรกนี้แล้วรีบย้ายมือมาที่ตรงนี้นะคะ เราจะตั้งบ่ายโมง 13 นาฬิกาโอเคค่ะเราตั้งนาฬิกาเตาเรียบร้อยแล้วเราเปิดใช้งานได้เลยนะคะเราจะใช้โปรแกรมอะไรคะโปรแกรมไฟบนล่างพัดลมก็คือตรงนี้นะคะไฟบนล่างพัดลมเราจะใช้อุณหภูมิสูงสุดของเตาเราก็หมุนขึ้นไปสุดเลยนะคะนี่คือเราใช้โปรแกรมไฟบนล่างพัดลมเราใช้ไฟสูงสุดเพื่อที่จะเผาเตาอุปกรณ์ที่มากับเตาใส่เข้าไปให้หมดเลยนะคะเราจะจับเวลาค่ะนาฬิกาปลุกของเตากดตรงนี้1ครั้ง ถ้ากด2ครั้งคือการตั้งนาฬิกาปัจจุบันถ้ากดตรงนี้1ครั้งคือการตั้งนาฬิกาปลุกเราก็จะตั้งไป30นาทีนี่คือ30นาทีสำหรับการเผาเตานะคะเดี๋ยวลดแก้ให้เป็น1นาทีกดตรงนี้1ครั้ง จะให้ฟังเสียงเตือนนะคะว่า1นาทีเขาเตือนยังไงเตาจะมีฟังก์ชันการเปิดอัตโนมัติการปิดอัตโนมัติเดี๋ยวดูที่คู่มือที่ไปกับเตาอีกทีนึงก็ได้แต่ปกติการทำงานปกติรถก็จะใช้เปิดโปรแกรมตั้งนาฬิกาปัจจุบันตั้งนาฬิกาปลุกแล้วก็ตั้งค่าอุณหภูมิโดยประมาณนี้นะคะ นาฬิกาที่โชว์จะโชว์เป็นนาฬิกาปัจจุบันไม่ได้โชว์นาฬิกานับถอยหลังถ้าอยากจะดูกดตรงนี้เนี่ยค่ะจะเห็นว่าเขากำลังนับถอยหลังจะครบแล้วค่ะ1นาที พอครบก็จะมีเสียงดังเตือนแบบนี้นะคะเขาจะดังอยู่สักพักหนึ่งแล้วดับไปเองหรือถ้าเราจะกดดับเองกดตรงนี้นี่คือการเปิดการใช้งานเอาเบรกเกอร์ขึ้นตั้งนาฬิกาปัจจุบันกด2ตัวนี้ย้ายมือมาที่บวกลบเพื่อตั้งนาฬิกาปัจจุบันแล้วเราก็เปิดโปรแกรมเตา warm เตาเลยถ้าเราอยากจะตั้งนาฬิกาปลุกกดตรงรูประฆัง1ครั้งแล้วก็ตั้งได้เลยค่ะว่ากี่นาทีนะคะประมาณนี้นี่คือการใช้งานเบื้องต้นของเตาการเผาเตาคือไฟสูงสุด250ไฟบนล่างพัดลมเป็นเวลา30นาทีรอจนเตาเย็นเช็ดทำความสะอาดก็ใช้งานต่อได้เดี๋ยวมาดูภายในเตากันค่ะ นี่คือภายในตัวเตานะคะ MEX BS817X นะคะอุปกรณ์ที่ให้มากับเตาก็คือจะมีถาดดำ1ถาดตะแกรงย่าง1ตะแกรงอบอีก2เตามี5ชั้นวางที่ข้างประตูเตาจะมีตัวเลขนะคะที่ข้างประตูเตาจะบอกว่าอันนี้ช่อง1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่อง5โปรแกรมการทำงานของเตานะคะโปรแกรมการทำงานนะคะอันนี้ทำงานด้วยลมนะคะตัวนี้ก็คือการทำงานด้วยลมตัวนี้คือไฟบนล่างนี่คืองานเค้กนะคะสีเสมอหนานุ่มอุ้มน้ำฟูเบาหนาสีเสมอ งานเค้กทำงานได้รอบละ1ชั้นเพราะเราเปิดเตาอบไม่ได้ ยาวๆไปเลยจนเค้กหนานุ่มอุ้มน้ำสีเสมอไฟบนไฟล่างทำงานได้รอบละ1ชั้น นี่คือไฟบนล่างพ่วงพัดลม คือเปิดพัดลมเข้ามาเสริมเพื่อกระจายความร้อน แต่ส่วนมากเราไม่ได้ใช้ เพราะพัดลมมันทำให้หน้าขนมแห้ง เค้กเราจะใช้แค่ไฟบนไฟล่างปกติแค่นี้เท่านั้นนะคะ งานเค้ก ต่อไปตัวนี้คือพัดลมร้อน 3 ชั้น หรือว่า convection ตัวนี้จะทำงานกรอบงานแห้งได้ 3 ชั้น คือปิดไฟบนไฟล่างเป็นการทำงานของขดลวดใหญ่ คือของพัดลมใหญ่ที่อยู่ตรงข้างหลังเตา เตาจะมีพัดลมใหญ่อยู่ตัวหนึ่งจะส่งความร้อนออกมา โปรแกรมพัดลมร้อนทำงานได้รอบละ 3 ชั้น โดยไม่ต้องสลับถาด แต่มันเหมาะกับงานแห้งงานกรอบนะคะ คุกกี้ปังกรอบปังปิ้งมาการองพายทาร์ตชีสเอแคร์เหมาะกับโปรแกรมนี้ นี่คือโปรแกรมไฟล่างอย่างเดียวนะคะ กรณีพวกงานอบรองน้ำเราอยากจะจบด้วยไฟล่าง อันนี้จะเป็นโปรแกรมย่างนะคะ พัดลมพร้อมขดลวดย่างบน อันนี้เป็นโปรแกรมย่าง ส่วนตัวนี้จะเป็นเทอร์โบนะคะ ไฟบนล่างพ่วงกับพัดลมร้อนอีกทีนึง ปกติจะไม่ค่อยได้ใช้ หน้างานจริงรถก็จะใช้อยู่เนี่ยค่ะ ไฟบนไฟล่างทำเค้ก พัดลมร้อนพวกนี้เอาไว้ทำคุกกี้ คอนเฟก พวกของแห้ง พวกของกรอบประมาณนี้ค่ะ อุณหภูมิเตาตั้งค่าได้ตามงานที่เราต้องการจะทำงาน built-in นะคะ ไม่จำเป็นต้องบิวก็ได้ ถ้าลูกค้าไม่บิวก็คือวางบนโต๊ะทำงานปกติก็สามารถทำงานได้ อันนี้คือจะเป็น manual กึ่งดิจิตอล การใช้งานปุ่มก็คือปุ่มเปิดปิดโน่นนี่นั่นได้ง่ายนะคะ กระจกเป็นกระจกใสสามารถมองเห็นเค้กข้างใน ตัวกระจกจะเป็นกระจก 3 ชั้นถอดล้างได้ วิธีการถอดล้างนะคะ เนี่ยค่ะ ถอดล้างออกมาแล้วนะคะ เนี่ยถอดออกมาแล้ว นี่ชั้นที่ 1 ถอดออกไปล้างได้เลยค่ะ นี่ชั้นที่ 2 คือตรงนี้ก็ถอดออกไปล้างได้เลย ส่วนชั้นที่ 3 ที่ติดอยู่กับเตาเราก็เช็ดทำความสะอาดได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเช็ดให้แห้งก็ปิดทำความสะอาดได้เหมือนเดิม กระจกหนา 3 ชั้นสามารถเก็บความร้อนได้ดีนะคะสำหรับสเปคของเตา built-in การใช้งานสะดวกสบายเก็บความร้อนได้ เก็บความร้อนดี ประหยัดไฟนะคะ นี่คือประมาณเตา built-in ทั่วไปจะเก็บความร้อนได้ดีประมาณนี้ รุ่น 817X นี้จะพิเศษตรงนิดนึงตรงที่ว่า คือเป็นรุ่นที่ทางโรงเรียนเค้กฟูเงินล้านขายดีมากนะคะ เราใช้เตารุ่นนี้เยอะ เราก็เลยสั่งตัดถาดที่มันเสียบเข้ากับเตาได้ที่ค่ะ เหมือนใช้งานถาดดำเลย เวลาเราวางก็คือเราก็จะวางชิ้นงานของเราได้เยอะขึ้น คุกกี้ ปังกรอบ ปังปิ้ง มาการองพายทาร์ตก็คือวางบนถาดตัวนี้ เสียบเข้าได้เลย เป็นถาดเฉพาะรุ่นเตาตัวนี้ตัวเดียวเลย โปรแกรม 3 ชั้นถาดก็ใหญ่ขึ้น อบได้ 3 ชั้น จะยิ่งทำให้เราประหยัดเวลาในการทำงานมากขึ้นนะคะ ตัวนี้เรียกว่าถาดเสียบเตาเมคซื้อได้ที่ Facebook เค้กภูเงินล้านจ้ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามการรีวิวนะคะ สอบถามเพิ่มเติม อยากขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเตารุ่นนี้ อยากคุยกับรถทักหาได้ที่ Facebook นะคะ เค้กฟูเงินล้าน inbox เข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ